จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพฐรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับในวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถารับหน้าที่เป็นพิธีกรครับเริ่มออกอากาศตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาครับและในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ การตรวจเยี่ยมสนามสอบการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตไปชมกันเลยครับ
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์วิภาสายรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตรวจเยี่ยมสนามสอบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส ได้มาตรฐาน มีความยุติธรรม บรรลุวัตถุประสงค์ มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โดยมีโรงเรียนเป็นสนามสอบจำนวน เจ็ด สนามสอบ ได้แก่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านอ่าวปอ โรงเรียนวัดเทพกษัตรี โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ สิบห้า โรงเรียนหงหยกบำรุง โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ และโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของการทดสอบเรียบร้อยด้วยดี
สำหรับในนี้ครับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการพุธเช้าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ